สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม และส่วนใหญ่ก็ไหลไปตามกัน ตามครรลองของกรรมหมู่ เคยไหม ตอนแรกรู้สึกเฉยๆกับใครอยู่ แต่เห็นคนโน้นก็ติ คนนี้ก็ว่า เลยทนไม่ไหว พลอยเกิดอารมณ์คล้อยตาม นึกอยากด่าไปด้วย ทั้งที่เขาไม่เคยทำอะไรให้ แถมไม่ได้เคยเห็นเรื่องไม่ดีของเขากับตาตัวเองสักครั้ง แล้วเคยไหม ตอนแรกขี้เกียจขี้เกียจ แต่พอต้องไปทำงานภายใต้บรรยากาศไฟแรง ทุกคนขยันขันแข็ง มีวินัย ในที่สุดก็คึกคัก ความขี้เกียจหายไป กลายเป็นคนเอางานเอาการตามคนอื่นได้ ถามตัวเองง่ายๆว่า มีอะไรบ้าง เดิมไม่ได้คิด เดิมไม่ได้พูด เดิมไม่ได้ทำ แล้วกลายเป็นคิด กลายเป็นพูด กลายเป็นทำ ตามกระแสที่เชี่ยวกรากของสังคมรอบข้าง นั่นแหละ เดิมสิ่งนั้นไม่ใช่กรรมของคุณ แต่เมื่อถูกกรรมของคนหมู่มากกลืนไป ในที่สุดก็กลายเป็นกรรมใหม่ของคุณด้วย กรรมหมู่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวัน มีความเห็นพ้องต้องกันเป็นชนวน หากพร้อมใจกันคิด เรียกว่ามโนกรรมหมู่ หากพร้อมใจกันพูด เรียกว่าวจีกรรมหมู่ หากพร้อมใจกันทำ เรียกว่ากายกรรมหมู่ หากคนสองสามคนคิดพูดทำในทางเดียวกัน เสริมกัน ผูกโยงกันบ่อยๆ ผลก็คือเกิดสายใยในกลุ่มเล็ก ถักทอเส้นทางให้ได้ไปเจอกัน เสวยผลร่วมกัน ในแบบที่เป็นครอบครัว เป็นกลุ่มเพื่อน เป็นแก๊งโจร เป็นหุ้นส่วนธุรกิจ เป็นต้น หากเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้น มีผู้คนหลักแสนหลักล้าน ที่คิดพูดทำในทางเดียวกัน เสริมกัน ผูกโยงกันบ่อยๆ ผลคือเกิดเครือข่ายกรรมขนาดมหึมา กำหนดแดนเกิดให้ได้เสวยผลร่วมกัน ในแบบที่เป็นเผ่าพันธุ์ เป็นเมือง เป็นประเทศ หรือกระทั่งเป็นโลกแบบหนึ่งแบบหนึ่ง กรรมหมู่ทำด้วยกัน แต่ไม่จำเป็นต้องรับผลพร้อมกัน เช่นรุมกระทืบคนคนหนึ่งตายด้วยกัน ไม่จำเป็นต้องกลับมาเกิดใหม่ เพื่อถูกคนคนนั้นกระทืบกลับจนตายด้วยกัน ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปรับผล กล่าวคือ เมื่อถึงเวลาที่กรรมในการกระทืบผลิตผล บางคนอาจถูกบี้บดในนรก บางคนอาจถูกบี้บดในร่างหมาแมวมดปลวก บางคนอาจถูกบี้บดในสภาพมนุษย์ถูกลงทัณฑ์ ขึ้นอยู่กับว่าน้ำหนักบุญบาปโดยรวมของคนคนนั้น เปิดช่องให้ได้รับผลแบบไหน เมื่อเข้าใจภาพรวมคร่าวๆของกรรมหมู่เช่นนั้น คุณจะพอสำรวจปัจจุบันของตนเอง เห็นกรรมของตนเอง รู้จักกรรมของตนเองง่ายขึ้น จะเต็มใจทำกรรมเองก็ดี หรือจะคล้อยตามกรรมหมู่มากก็ดี เมื่อกรรมสำเร็จแล้ว อย่างไรก็ต้องรับผลวันยังค่ำ ไม่ช้าก็เร็ว ผู้รู้ตัวว่าอยู่ในเกมกรรม ผู้ไม่ประมาท สำรวจตัวว่าเข้าไปมีเอี่ยวในกรรมหมู่แบบไหน ผู้มีสติกำหนดเส้นทางกรรมขาวให้ตนเองแน่ชัด เป็นส่วนน้อยของผู้มีสิทธิ์รอดจากทุกข์ ถูกกระแสปั่นหัวง่าย ทำมาก รับผลมาก ถูกกระแสปั่นหัวยาก ทำน้อย รับผลน้อย